วิเคราะห์ MONO หุ้นเทิร์นอะราวด์จากยอดผู้ใช้ MONO แม็กซ์และ 3BB กิกะทีวีเรตติ้งทีวีปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เป็นหุ้นกลุ่มทีวีดิจิตอลที่ราคายังปรับตัวได้น้อยกว่ากลุ่ม ในขณะที่ราคาหุ้นลงสู่จุดต่ำสุดที่ 60 สตางค์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2563 ที่ผ่านมา โดยปีนี้คาด MONO ฟื้นตัวพลิกกลับเป็นกำไรทุกไตรมาส โดยเฉพาะครึ่งปีหลัง เดี๋ยววันนี้ดวงจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับหุ้น MONO กันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปชมคลิปนะคะ เพื่อนๆนักลงทุนมือใหม่ไม่รู้จะเปิดพอร์ตหุ้นที่ไหนดี ดวงแนะนำเปิดพอร์ตหุ้นออนไลน์กับ Finansia Cyrus อนุมัติไวภายใน 10 นาที ฝากเงินเข้าพอร์ตพร้อมเทรดได้เลย เปิดพอร์ตง่ายๆ 3 ขั้นตอน 1. กรอกข้อมูลส่วนตัว 2. ยืนยันตัวตนผ่านวิดีโอคอล 3. รับรหัสผ่านเข้าระบบฝากเงินเข้าพอร์ตซื้อขายได้เลยค่ะ สมัครง่ายๆ เพียงสแกน QR Code หรือจะเปิดพอร์ตเพิ่ม เพื่อจัดพอร์ตการลงทุนก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมคลิป MONO หุ้นเทิร์นอะราวด์กันต่อเลยค่ะ บริษัท MONO เน็กซ์จำกัดมหาชน ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 15 มีนาคม ปี พ.ศ. 2545 ด้วยทุนจดทะเบียนเริ่มต้น 50 ล้านบาท โดยมีคุณพิช โพธารามิก ปัจจุบันเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ของบริษัท และบริษัทได้เปลี่ยนชื่อจากเดิม บริษัท MONO เทคโนโลยีจำกัดมหาชน เป็นบริษัท MONO เน็กซ์จำกัดมหาชน เมื่อวันที่ 20 สิงหาคม ปี 2563 ที่ผ่านมา และ MONO กลายเป็นหนึ่งในผู้นำในธุรกิจทีวีดิจิทัลที่ประสบความสำเร็จด้านเรตติ้ง และเป็นที่รู้จักกันในวงกว้าง ปัจจุบันช่อง MONO 29 อยู่ในอันดับที่ 3 ของช่องฟรีทีวีทั้งหมด ภายใต้คอนเซ็ปต์ฟรีทีวีที่มีหนังดีซีรีส์ดังมากที่สุด บริษัทและบริษัทย่อยแบ่งการประกอบธุรกิจออกเป็น 5 ธุรกิจ ธุรกิจที่ 1 ก็คือ สื่อทีวีดิจิตอล MONO 29 ฟรีทีวีที่มีเรตติ้งอันดับ 3 ของประเทศไทย ต่อเนื่องกว่า 3 ปี ภายใต้สโลแกนหนังดีซีรีส์ดัง ที่ทุกคนรู้จักกันดีนั่นเอง และธุรกิจที่ 2 เป็นธุรกิจบริการวิดีโอสตรีมมิ่งแบบบอกรับสมาชิก ที่มีคอนเทนต์มากกว่า 20,000 ชั่วโมง รองรับทั้งระบบเสียงภาษาไทยและซาวด์แทร็ก พร้อมด้วยพันธมิตรชั้นนำทางธุรกิจ บริษัท Triple T Broadband จำกัดมหาชน ผู้ให้บริการบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตรายใหญ่ของประเทศ หรือ 3BB ในการผนวกบริการเสริมด้านคอนเทนต์จาก Monomax เข้ากับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพื่อเพิ่มอรรถรสและความบันเทิงแก่ลูกค้า 3BB ธุรกิจที่ 3 เป็นธุรกิจให้บริการออกแบบธุรกิจออนไลน์ครบวงจร Mono Cyber โดยมี mthai.com เป็นแบรนด์อินฟลูเอนเซอร์ที่ทำหน้าที่เสนอข่าวสารออนไลน์ที่ชัดเจนเที่ยงตรง เน้นรูปแบบการนำเสนอข้อมูลที่ถูกต้องเข้าใจง่าย และตรงประเด็น ผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ได้แก่ Twitter mthai และ Facebook mthai.com ที่มีผู้ติดตามกว่า 3 ล้านราย ธุรกิจที่ 4 ธุรกิจคอมเมิร์ซ 29 Shopping เป็นธุรกิจให้บริการโฮมช้อปปิ้งแบบครบวงจร พร้อมด้วยสินค้าหลากหลายสไตล์ มีคุณภาพและมาตรฐานให้เลือกสรรแม้อยู่ที่บ้าน เช่น เครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ภายในบ้าน สินค้าแฟชั่น และสินค้าสำหรับอำนวยความสะดวกในชีวิตประจำวัน และธุรกิจที่ 5 คือธุรกิจจัดสรรคอนเทนต์ บริการผลิตและจัดหาคอนเทนต์คุณภาพทั้งไทยและต่างประเทศ เพื่อให้บริการบนแพลตฟอร์ม 3BB IPTV ในฐานะ Master Content Provider เพื่อเสริมสร้างความแข็งแกร่งด้านคอนเทนต์ และผลักดัน 3BB TV ก้าวสู่ธุรกิจ IPTV ที่ตอบโจทย์ความต้องการของกลุ่มผู้บริโภค และกลุ่มลูกค้า 3BB ที่มีฐานลูกค้ามากถึง 1 ใน 3 ของผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตในประเทศไทย ถัดมาในส่วนของการวิเคราะห์งบการเงิน ถ้าดูงบการเงิน MONO จะเห็นว่าบริษัทขาดทุนลงไปต่ำสุดในช่วงไตรมาส 1 ของปี 63 ที่ผ่านมานะคะ ซึ่งเกิดจากสถานการณ์แพร่ระบาดของโควิด -19 ส่งผลทำให้เกิดการชะลอตัวของเศรษฐกิจ และมีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมโฆษณาที่ลูกค้าลดการใช้งบโฆษณา รวมถึงกิจกรรมทางการตลาดต่างๆ ส่งผลต่อรายได้ธุรกิจหลักของบริษัท พอมาดูไตรมาส 4 ปี 2563 เริ่มดีขึ้น บริษัทกลับมามีกำไรสุทธิ 8.8 ล้านบาท จากการควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่ายที่มีประสิทธิภาพ รายได้ของไตรมาส 4 ปี 2563 อยู่ที่ 70 ล้านบาท เป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ ซึ่งเกิดจากรายได้จากค่าโฆษณาเพิ่มขึ้น 19.4 ล้านบาท และรายได้จากการให้บริการคอนเทนต์ Monomax เพิ่มขึ้น 63.2 ล้านบาท พอมาดูไตรมาส 1 ปี 2564 มีทิศทางการฟื้นตัวที่ชัดเจนมากขึ้น โดยมีกำไรสุทธิ 13.1 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 4.3 ล้านบาท คิดเป็น 44% เมื่อเทียบกับไตรมาส 4 ปี 2563 และกำไรเพิ่มขึ้น 403.4 ล้านบาท เมื่อเทียบกับไตรมาส 1 ปี 2563 ที่มีผลขาดทุน การฟื้นตัวกลับมาทำกำไรของบริษัทในครั้งนี้นะคะ เกิดจากแผนการปรับโครงสร้างภายใน การควบคุมต้นทุนและค่าใช้จ่าย และผลสำเร็จจากธุรกิจให้บริการคอนเทนต์ Monomax และ Giga TV ที่เติบโตอย่างต่อเนื่อง ทีนี้มาดูการเติบโตของ MONO กันบ้างนะคะ การเติบโตของช่องทีวีดิจิตอล MONO 29 มุ่งเน้นการฟื้นตัวของรายได้โฆษณาให้กลับมาอยู่ในระดับเดิมก่อนโควิด -19 และให้มีการเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยบริษัทมีการวางแผนปรับผังรายการปรับแผนการผลิต และซื้อคอนเทนต์ที่ให้บริการช่อง มีความหลากหลาย สร้างสินค้าและบริการใหม่ เพื่อเพิ่มช่องทางรายได้ การเติบโตของวิดีโอสตรีมมิ่ง Subscription Video on Demand SVOD ก็คือการเติบโตของบริการดูหนังออนไลน์แบบบอกรับสมาชิก Monomax นะคะ จะมุ่งเน้นการขยายฐานลูกค้าในทุกกลุ่มเป้าหมายพัฒนาแอปพลิเคชัน เพื่อตอบโจทย์ลูกค้า ให้บริการคอนเทนต์ที่มีคุณภาพ ทำโปรโมชั่นส่งเสริมการขาย มีทั้งสมาชิกรายเดือน โดยเริ่มต้นที่ 250 บาทต่อเดือน ส่วนผู้ที่ไม่ได้เป็นสมาชิกก็สามารถจ่ายเพื่อดูหนังหรือซีรีส์เฉพาะเรื่องที่ต้องการได้เช่นกัน ถัดมา Mono Saber นะคะ จะเป็นการเติบโตของธุรกิจออนไลน์ ออฟไลน์ Activation โดยมุ่งเน้นการปรับกระบวนการทำงานให้ทันสมัยและตอบโจทย์ลูกค้าสื่อโฆษณาออนไลน์ และโซเชียลมีเดียที่ได้รับความเชื่อถือจากผู้ใช้ออนไลน์อย่าง MThai กลายเป็นบริการออนไลน์ออฟไลน์ที่ครบวงจร ถัดมาการเติบโตของ Master Content Provider มุ่งเน้นสรรหาและผลิตไฮไลท์คอนเทนต์ให้บริการบนกล่อง 3BB Giga TV จากการร่วมมือพันธมิตร 3BB และ KT Corporation ผู้ให้บริการด้านโทรคมนาคมอันดับหนึ่งในเกาหลีใต้ เพื่อส่งเสริมการให้บริการกล่องทีวีที่ทันสมัย คุณภาพคมชัดบนโครงข่ายไฟเบอร์ออปติก คุณภาพสูงของ 3BB ที่มีฐานลูกค้าอินเทอร์เน็ตบรอดแบนด์ 3.3 ล้านราย และได้ติดต่อกับพันธมิตรอย่าง HBO Go ที่มีเรตติ้ง 13% ของ Market Share รองลงมาจาก Netflix เพื่อจัดหาเนื้อหาพรีเมียมให้กับกล่อง 3BB Giga TV โดยบริษัทตั้งเป้ามีผู้ใช้บริการกล่อง 3BB Giga TV 1 ล้านราย ภายใน 1 ปีนับจากเปิดตัว โดยไตรมาส 1 ปี 2564 มีสมาชิกเพิ่มขึ้นถึง 3.4 แสนราย โดย MONO จะได้รับค่าสมาชิกรายเดือน 50 บาทต่อราย และถ้าทะลุเป้า 1 ล้านราย รายได้จะตกเดือนละ 50 ล้านบาท และโดยปกติผู้ใช้บริการกล่อง 3BB Giga TV ก็จะต้องใช้เป็นรายปี เมื่อครบ 1 ปีก็จะมี revenue ที่ 600 ล้านบาท คือรายได้หลักที่จะทำให้บริษัทเติบโตนั่นเอง และการเติบโต 29 Shopping การให้บริการ Home Shopping แบบครบวงจร มีสินค้าเครื่องครัว เครื่องใช้ไฟฟ้า ของใช้ภายในบ้าน สินค้าแฟชั่นต่างๆ โดยบริษัทใช้ช่องทางการพรีเซนต์สินค้าผ่านช่องทาง Mono 29 และช่องทาง 3BB Giga TV ถ้าเราสังเกตนะคะ เวลาดูช่อง Mono 29 เนี่ย ช่วงโฆษณาเขาจะมีการพรีเซนต์สินค้าให้เราดูด้วย 1 รายการนะคะ และสามารถสั่งซื้อสินค้าได้ผ่านทาง call center และก็ช่องทาง Marketplace ต่างๆ ก็จะมี Lazada Shopee JD.com และเว็บไซต์ 29shopping.com และจากการจับมือพันธมิตร KT Corporation จากเกาหลีใต้เนี่ย อาจจะสามารถมาสนับสนุนให้ธุรกิจ Home Shopping เนี่ยเติบโตขึ้นได้คล้ายๆโมเดลธุรกิจของ RS เลยนะคะ ถัดมาในเรื่องของ valuation นะคะ ผู้บริหารตั้งเป้า revenue growth ที่ 33-75% ก็จะเป็นแบบ worst case กับ best case นะคะ จากปี 2563 เนี่ย มีรายได้ 1,692 ล้านบาท ถ้าเป็น revenue growth ที่ 33% รายได้จะอยู่ที่ 2,250 ล้านบาท ส่วน revenue growth ที่ 75%เนี่ย รายได้จะอยู่ที่ 2,961 ล้านบาท ทีนี้นะคะ รายได้ไตรมาส 1 ปี 2564 เนี่ย อยู่ที่ 563 ล้านบาท และกำไรสุทธิ 13 ล้านบาท เราจะคำนวณจากรายได้ไตรมาส 1 ปี 2564 และอ้างอิงค่าใช้จ่ายการขายบริหารต้นทุนทางการเงินต่างๆนะคะ รวมถึง Gross Profit Margin จากไตรมาส 1 ที่ 25% เพราะบริษัทเริ่มพลิกกลับมามีกำไรแล้ว ฉะนั้นเนี่ย Revenue Growth 33% ทั้งปี 2564 2,250 ล้านบาท ก็จะมาจากรายได้ไตรมาส 1 563 ล้านบาทคูณ 4 ไตรมาสนะคะ มันก็จะตก 2,252 ล้านบาท หมายความว่าบริษัทเนี่ยสามารถสร้างรายได้ไตรมาสละ 563 ล้านบาทเท่าๆกันทุกไตรมาส แต่ถ้าเป็น revenue growth ที่ 75% best case เลยนะคะ ทั้งปี 2564 เนี่ยจะอยู่ที่ 2,961 ล้านบาท ไตรมาส 1 ปี 2564 ทำได้ 563 ล้านบาท เราต้องเอามาหักลบรายได้ไตรมาส 1 ก่อนนะคะ ก็คือ 2,961 ล้านเนี่ยลบ 563 ล้าน ก็จะตก 2,398 ล้านบาท แปลว่าไตรมาส 2 3 4 เนี่ยจะมีรายได้โดยเฉลี่ยไตรมาสละ 799 ล้านบาท ก็คือ 2,398 หาร 3 นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 799 ล้านบาท ทีนี้อ้างอิง Gross Profit Margin ที่บอกไปข้างต้นนะคะ จากไตรมาส 1 ที่ 25% เราก็นำรายได้ 799 ล้านบาทเนี่ยมาคูณ 25% นะคะ ก็จะได้เท่ากับ 199 ล้านบาท เป็น Gross Profit Margin ของไตรมาส 2 3 4 หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะหากำไรสุทธิ โดยการนำกำไรขั้นต้น 199 ล้านบาท ลบค่าใช้จ่ายการขายและบริหาร 90 ล้านบาท และลบต้นทุนทางการเงิน 30 ล้านบาท กำไรสุทธิ Net Profit Margin ของไตรมาส 2 3 4 จะตกไตรมาสละ 79 ล้านบาท ทีนี้เราก็ต้องหา EPS นะคะ Earning per share กำไรต่อหุ้น เราก็จะนำ Net Profit Margin 79 ล้านบาทเนี่ยมาหารจำนวนหุ้นที่ชำระแล้วที่ 3,471 ล้านหุ้น ก็จะได้ EPS Earning per share 0.023 บาทต่อหุ้น ส่วน EPS Earning per share ไตรมาส 1 กำไรต่อหุ้น ก็นำกำไรสุทธิ 13 ล้านบาทนะคะ หารด้วย 3,471 ล้านหุ้น ตก 0.004 บาทต่อหุ้น สรุปก็คือบริษัทมีรายได้ 799 ล้านบาทต่อไตรมาส และ Net Profit Margin 79 ล้านบาท รวมไปถึง Earning per share กำไรต่อหุ้น 0.023 บาทต่อหุ้น เป็นของไตรมาส 2 3 4 นะคะ โดยเฉลี่ย ทีนี้เราก็ได้ค่า Earning per share ของทั้ง 4 ไตรมาส ปี 2564 ตกอยู่ที่ 0.073 บาทต่อหุ้นนะคะ จากนั้นการคาดการณ์ forward PE นะคะ ตรงนี้เทียบจากราคาปัจจุบันที่ 1.98 นำไปหาร 0.073 จะตกที่ 27.12 เท่า สรุปปี 2564 MONO น่าจะเทรดกันที่ PE 27 เท่านะคะ อนาคตถ้าบริษัททำกำไรได้เพิ่มขึ้น PE ก็อาจจะต่ำลง เพราะตัวหารเยอะขึ้น และจากบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์บัวหลวงนะคะ ให้ราคาเป้าหมายที่ 3 บาท 60 สตางค์ การประเมินมูลค่าหุ้นในครั้งนี้เป็นการคาดการณ์ล้วนๆนะคะ ไม่มีถูกไม่มีผิด แล้วแต่มุมมองและประสบการณ์ของแต่ละบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนมุมมองเชิงเทคนิค ตรงเส้น trend line นี้นะคะ บ่งบอกว่าหุ้นกำลังจะเปลี่ยนเทรนด์ขณะที่ราคาหุ้นลงสู่จุดต่ำสุดที่ 60 สตางค์ช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 63 ที่ผ่านมา สังเกตเส้น MACD ณ ราคา 1.98 โดยเฉลี่ย และเส้น MACD ณ ราคาต่ำสุดที่ 60 สตางค์อยู่ในระดับเดียวกันและไม่ลงไปต่ำกว่าเส้นค่าเฉลี่ย MACD 1.98 บาท ราคาทำต่ำแต่ว่า MACD ไม่ทำต่ำ มันเกิดการขัดแย้งกันนะคะ แปลว่ามันเกิด bullish divergence ในกราฟมัน หมายความว่ามีคนเก็บหุ้นตัวนี้อยู่ โดยปกติถ้ามีคนขายหุ้นต่ำลงมาขนาดนี้ MACD ก็ต้องลงมาต่ำกว่าช่วงราคา 1.98 ถูกต้องไหมคะ ฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงราคาที่น่าสะสม เพราะถ้ามัน turnaround ได้จะไปไกลมากๆนะคะสำหรับ MONO แต่ราคาอาจจะย่อลงมาได้อีก ก็ทำการบ้านหาแนวรับแนวต้านกันเองนะคะ อย่าถามนะคะว่าเข้าเท่าไหร่ เพราะว่ามุมมองแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทีนี้ความเสี่ยงของ MONO นะคะ หลักๆเลยก็จะมีความเสี่ยงจากวิกฤตเศรษฐกิจ การระบาดของโควิด-19 นะคะ ความเสี่ยงจากการแข่งขันในธุรกิจทีวีดิจิทัล ความเสี่ยงจากผลกระทบการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี disruptive technology ความเสี่ยงจากคู่แข่งแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งทั้งในและต่างประเทศ ความเสี่ยงจากการเติบโตของโซเชียลมีเดียที่ทำให้สื่อโฆษณาแบบ Display Ads ลดลง รวมถึงการละเมิดลิขสิทธิ์และอัตราแลกเปลี่ยน จากความเสี่ยงต่างๆนะคะ บริษัทได้ปรับกลยุทธ์ ปรับผังรายการช่อง Mono 29 เนี่ย ด้วยการเพิ่มสัดส่วนคอนเทนต์ไทยและก็ซีรีส์เอเชีย ปรับคอนเทนต์ข่าวให้ความสำคัญกับแพลตฟอร์มทางออนไลน์ ชมช่อง Mono 29 ผ่านเว็บไซต์ อินเทอร์เน็ตทีวี และแอปพลิเคชันได้ การต่อยอดธุรกิจวิดีโอ on demand ในบริการ Mono Max ขยายธุรกิจ Home Shopping 29 Shopping เพื่อตอบรับพฤติกรรมการซื้อสินค้าออนไลน์มากขึ้น รวมถึงบริษัทมีพันธมิตรด้านคอนเทนต์ที่หลากหลาย สร้างคอนเทนต์หรือมีพันธมิตรร่วมลงทุนคอนเทนต์ไทย เป็นพันธมิตรกับแพลตฟอร์มอื่นๆได้ เพื่อการค้าร่วมกันกับ HBO Go และยังมีพันธมิตรในการเติบโตอย่างรวดเร็วกับ 3BB สรุปนะคะ หุ้น MONO เป็นหุ้นที่ราคายังปรับตัวน้อยกว่าหุ้นในกลุ่มทีวีดิจิทัล และมีแนวโน้ม turnaround สูงมาก จากกระแส New Normal ทำให้แพลตฟอร์มวิดีโอในรูปแบบสตรีมมิ่ง วิดีโอ on demand และ Premium Content เป็นรูปแบบที่ผู้บริโภคหันมาสนใจเพิ่มขึ้น ส่งผลให้มีการใช้กล่อง 3BB กิกะทีวีเพิ่มมากขึ้น และมีแนวโน้มเติบโตอย่างต่อเนื่อง ถ้าปัจจัยที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะคะ ชัดเจนเป็นไปตามคาด MONO จะสามารถเทิร์นอะราวด์และราคาหุ้นน่าจะไปหลายเด้ง ถ้าชอบการวิเคราะห์หุ้นรายตัวแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่อง YouTube Duang Money และถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า Duang Money สวัสดีค่ะ